องคำนะครับ โดยผมจะส่งเข้าไลน์คุณ ทุกเช้านะครับ คุณไม่มีอะไรมาก คุณแค่มีไลน์ คุณพอคุณ add ไลน์มาปุ๊บก็จะมีคำว่า เอ ไอ Report ทอง and เงินนะครับ คุณก็คลิกเข้าไปดูนะครับ อ่า นี่นะครับ อ่า ผมก็จะส่งให้คุณนะครับ ทุกวันเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ผมก็จะอัปเดตเรื่องหลายเรื่องให้คุณนะครับ เนี่ยเป็น report ให้ดูนะครับ อ่า มีข่าวสารอะไรทั้งหลายทั้งปวง ก็จะอัปเดตให้กับทุกคนถ้ามีประเด็นอะไรด่วนๆนะครับ แต่มาดูวิธีการใช้นะครับ ที่ผมเพิ่งส่งไปนะครับ เห็นว่าอัปเดตแลกเปลี่ยน และทองคำล่าสุดเช้านี้ สิบแปดศูนย์หก นะครับ คุณก็กดไปที่ลิงก์นะครับ นี่นะครับ กดไปที่ลิงก์นี้นะครับ พอมาปุ๊บ อ่า คุณถ้าคุณยังไม่มีแอปนะครับ ของ Dropbox นะครับ คุณเปิดในเบราว์เซอร์นะครับ เปิดในคำว่าเบราว์เซอร์นะครับ อ่า มันจะขึ้นมา อ่า อ่า ผมก็มีสรุปให้คุณเลยครับ โดย เอ ไอ Reporter นะครับ ก็จะมีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ มีภาพรวมทองคำนะครับ เนี่ย คุณดูนะครับ นี่คุณไปขยายได้นะครับ ภาพรวมทองคำ ไทย ทองคำโลก ทั้งหมดนะครับ มีวิเคราะห์ให้คุณนะครับ นี่ดูนะครับ ทองคำอะไรทั้งหลายทั้งปวง วิเคราะห์เชิงลึกเลยนะครับ และละเอียดนะครับ และการคาดการณ์และแนวโน้มนะ ซึ่ง โดยปกตินั้น ถ้าเรามาวิเคราะห์เองเนี่ย โอ้คุณดูขนาดนี้ไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมงนะครับ นี่ดูนะครับ มีวิเคราะห์ระยะสั้นระยะกลางให้คุณด้วยนะครับ เนี่ย คุ้มไหมครับ ผมว่า นี่นะครับ เนี่ยมีกลยุทธ์ด้วยนะครับ รวมถึงอัตราแลกเปลี่ยนด้วยนะครับ คุณดูนะครับ อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยมันบอกหมดนะครับ สูงสุดเท่าไหร่ ต่ำสุดเท่าไหร่ จุดสูงสุดเท่าไหร่ ค่าเฉลี่ยปีเท่าไหร่ เนี่ยนะครับ ระยะสั้น เท่าไหร่ ระยะกลางเท่าไหร่นะครับ มุมมอง โอ้อันนี้วิเคราะห์ให้คุณละเอียดเลยนะ หลายสกุลเงินนะฮะเนี่ย คุณ สนใจสกุลเงินไหน ดอลลาร์ ยูโร ฟรังก์สวิส ปอนด์สเตอร์ลิง สิงคโปร์ ออส หรือแคนาดา มันบอกกลยุทธ์ให้คุณด้วยนะครับ นี่คือ เอ ไอ Reporter นะครับ ที่ผมประทับใจมากนะครับ คุณไม่ต้องหาอะไรมากครับ วันนี้คุณอยู่ที่ไหนที่อยู่อยู่ใกล้ที่แลกเงิน คุณใช้ เอ ไอ Reporter ดูคุณก็เห็นเลย เทียบ rate กับ SuperRich ดูว่าแนวโน้มเป็นไงนะ เนี่ยนโยบายเศรษฐกิจการเงินนะครับ เพราะว่า ไม่เฉพาะรู้แค่คาดการณ์เนี่ยคุณต้องรู้เรื่องข่าวด้วยโดยเฉพาะข่าวที่เกิดขึ้นในรอบโลกและอเมริกา อันนี้จะมีข่าวของ อเมริกาและ President Trump ด้วยนะครับ อันนี้ต้องรู้นะครับเนี่ย เนี่ยคุณดูนี่ครับ President Trump เดินทางกลับกลางดึก อันนี้จะอัปเดตให้คุณเลยครับ คุณไม่ต้องโอ้โหไปหาอะไรมากมาย นะครับ เอาเวลาไปทำอื่น ใช้เวลาดูแค่สิบนาที สถานการณ์อะไรต่างๆนานาเนี่ย สรุปให้คุณครับ แล้วก็มีวิเคราะห์ด้วยเคลื่อนไหวทองคำเป็นยังไงละเอียดมากนะครับ เนี่ย นี่คุณดูนะครับ สรุปภาพรวมในเช้านี้ นะครับ นี่มีทั้งหมดประมาณสิบหน้านะครับ เนี่ย คุณรู้เรื่องเลยนะครับ ไม่ต้องไปหาไม่ต้องไปฟังกว่าคุณจะจับประเด็นได้นะครับ ใช้เวลาง่าย ๆนะครับ กับ เอ ไอ Report